ตูไปเลยปักตักไปเลยน้ำมันตูไปเลยปักตักไปเลยน้ำมัน
โชเวลโชเวล
โอ้โห
ทำไมตะคอกใส่ทำไม
อันนี้ตกใจป่ะ
เงียบเนี่ยเดี๋ยวดัดไล่ด่าเรา ดัดไล่ด่าเรา
ต่อยทนนองกุมรีลงกุมรีคนเดียวไปเอ่ยคุ้มบวกกันเถอะไม่ได้หรอกยง อ้ายมันขาดมาถุงน่องหน่อยไหมครับ
ไอ้เหี้ยน้องนอนไม่หลับไปก่อน เอาเพื่อนเอาอย่างโอ้นะเอาอาฮาโน่เอา
ฮีสิ
ยองยองเยงเยง ยองยอง
นี่จะทนได้อยู่แล้ว
จุนเจริญชุน จุนเจริญชุน
ใครเจริญชุนคืออะไร
มันโดนใจไม่ชื่อพ่อกูได้เจริญนะ
อะไรตุ๊ดสั่งกระมังชิ่งอะไรตุ๊ดสั่งกระมังชิ่ง โซลีเป้งลีเป้งเรื่องฟังหมองทาโซลีเป้งลีเป้งเรื่องฟังหมองทา
ให้ทุกคนฝันเยอะเขามีความสุขมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา แล้ววันนี้ขอลาไปก่อน